สิบสาม มิถุนายนนี้คิดว่า กระบวนการยุติธรรมที่อยู่ในแหที่ถูกถักอยู่นี่จะ ออกมาได้หรือเปล่า
ผมว่าไล่ไปเป็นลำดับในในถามเรื่องแพทยสภา
อืม ค่ะ
ผมยังคิดอยู่ว่าวันที่สิบสองแพทยสภาด้วยจำนวนของ
อืม
สมาชิกในคณะกรรมการเกินกว่าสี่สิบเจ็ดคน
ค่ะ
จะลงมติยืนยัน
อืม
ว่าสิ่งที่ได้ลงมติกันไปแล้วนั้นเป็นเช่นนั้นเป็นไปโดยชอบ แล้วก็จะยังคงยืนยันผมว่าจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
วันที่สิบสามเนี่ยผมยังหวังว่า ศาลท่านจะพิจารณา โดยที่ เป็นคุณกับประเทศชาติบ้านเมือง เอาหลักของกระบวนการยุติธรรมที่จะต้องดำเนินการในลักษณะหนึ่งลักษณะใดหรือว่ายิ่ง ถ้าป่วยจริงป่วยวิกฤต ทำไมไม่ได้ดำเนินการตามมาตราสองร้อยสี่สิบหกของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
อืม
ถ้าหากไม่ได้ป่วยจริงไม่ได้วิกฤต ทำไมถึงได้ไปอาศัยช่องทางว่าป่วยวิกฤต แล้วไม่เดินตามแม้กระทั่งมาตราห้าสิบห้าของพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ที่จะต้องค่อยๆไล่ไปเป็นลำดับว่าเอาหลับป่วยไข้พยาบาลแพทย์มาดู หรือ คนที่ฝึกมาทางนี้ของเรือนจำจากนั้นถ้าเกิดไม่ไหวไปโรงพยาบาลเรือนจำ ถ้าโรงพยาบาลเรือนจำรักษาไม่ได้ไปโรงพยาบาลเฉพาะทางไล่เรื่อยไปถ้าต้องไปสองวันก็สองวันกลับ
อืม
ไปห้าวันก็ห้าวันกลับไม่ใช่ไปอยู่โยงยาวแล้วไปโรงพยาบาลอะไรที่ ยังไม่สามารถอธิบายได้นับถึงจุดนี้เลยว่าทำไมถึงต้องไปโรงพยาบาลนั้น
อืม
ผมว่าท้ายที่สุดก็หวังว่าศาลท่านด้วยความเคารพจะบอกระบุออกมาชัดเจนแล้วเป็นที่พึ่งที่หวังของประชาชนทั้งหลายได้ครับ
ค่ะ อืม
สิ่งที่เป็นมาตรฐานหรือว่าเป็นไอตัวไม้ที่เอามาวัดเนี่ย มันเสมอกันหรือไม่
อืม
คุณสมศักดิ์ในการที่ ต้องบอกว่ายับยั้ง นะครับมติแพทยสภา หรือไอ้ที่เขาเรียกว่าวีโต้เนี่ย
อืม
หนึ่งในเหตุผลคืออ้างว่าการที่แพทย์จะถูกพิจารณาว่า ทำอะไรที่มันขัดจริยธรรมหรือไม่ต้องปรากฏว่าทำความเสียหายให้กับคนไข้ถูกไหมครับ
คนไข้ ค่ะ
ความเสียหายต่อคนไข้หมายความว่าอะไรความเสียหายจากการรักษาถูกไหมเพราะว่า
อืม
ในฐานะผู้มีวิชาชีพ ทีนี้ถ้าเกิดหมอโพสต์นั่นโพสต์นี่ความเสียหายที่เกิดต่อคนไข้มันเกิดจากการ ทำตามวิชาชีพเหรอ ถ้ามันไม่ใช่เกิดจากการทำตามวิชาชีพ ก็คุณสมศักดิ์เป็นคนพูดเองอะ ว่ามันต้องเกิดจากการที่ทำให้เกิดความเสียหาย จากการรักษา อันนี้ถ้าเกิดเขาไปเขียนว่านู่นว่านี่สมมติเสียหายจริงนะก็มันไม่ได้เสียหายจากการรักษาหรือเปล่า
อืม อืม
เอาคำของคุณสมศักดิ์เลย ก็คุณสมศักดิ์บอกว่ามันต้องเสียหายจากการรักษา มันถึงจะร้องจริยธรรมได้อ้าวไอ้นี่ถ้าเกิดมันเสียหายแต่ไม่ได้เสียหายจากการรักษาคุณร้องจริยธรรมได้ไง
อืม
และแถมไม่พอนะโฆษกของคุณเองก็ยังยอมรับเลย
อืม
ว่า คนต้องมีจริยธรรมนะหมอเนี่ย จะมาว่าใครไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ไม่ได้อ้าว ก็ตกลงเอาแค่ความเสียหายต่อคนไข้จากการรักษาหรืออะไร
อืม
คุณขยายผลเองดังนั้นแปลว่ามาตรฐานคุณไม่เท่ากัน
อืม
ไม้ที่คุณเอามาวัดเนี่ย ไม้อันนึงเอาวัดเรื่องนึงไม้อีกอันนึงเอาวัดอีกเรื่องนึงทั้งๆที่มันเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
เรื่องแบบเดียวกันคุณกลับใช้ไม้คนละแบบ
อืม
อันนึงไม้สั้นอันนึงไม้ยาวอันนึงไม้เอียงอันนึงไม้ตรง มันวัดไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ